เดี๋ยวมาซื้อ
ดำเก่ง
เออ
คนไหนเป็นดี
ได้ เดี๋ยวนะตอนนี้เป็นทุกอย่างแล้วนะเป็นแม่ค้าเป็นทุกอย่างแล้วเหลือแต่เป็นผัวพี่อาอะไรนะผัวของผัวพี่ยาเป็นเมียผัวพี่ยา ผัวพี่ยารอเล่น
ไหนอ่ะ
อ๋อนี่ลูกชิ้นเจ้าดังนี่ไง
5บาทเจ๊
ลูกชิ้นเป็นเอก
บาท5 บาท
5 บาท
เดี๋ยวนะพี่เอก
เอาทายให้ทายพี่ยาชอบ
ร้อนทุกไม้
เอาเถ้าแก่กี้ทายพี่ยาชอบกินอันไหนเยอะสุด
อันไหนไม่ร้อน
พี่ยาชอบอันไหน
อันนี้ ไม่เคยดูหรอก
เถ้าแก่กี้บอกว่าเนี้ย
ใช่
อันนี้ใช่
อันนี้
ลาวพี่ยาชอบอันนี้
เอาเหรอ
ไหนต้องลองชิม
มีอะไรแน่นอน
จิ้มเลยไหม
จิ้มเลย
ถุงมา
ไม่จิ้มทีเดียวแล้วเราก็ออกมากินเลย
จิ้มแล้วเราออกมาเลยไงเราไม่จิ้มต่อ
ได้
จิ้มแล้วเลิกกันเลยเหรอ
เจ๊
จิ้มแล้วเลิกเลย หมดลงไปแล้ว
ใช่มันย่างตลอดไง
ไม่กินหนูกินเย็นๆ
ได้
เดี๋ยวมายืนรออะไรกันเนี่ย
นี่
โอ้โห
เราจะกินเย็นๆใช่ไหม ต้องรอ5 โมงนะ
อ๋อเหรอได้
เอามาไป1 2 3พร้อมกัน
คุณเก้สับขวานิดนึง
ชนแก้วชนแก้ว ร้อน
บอกแล้วมันร้อน ร้อน เฮ้ยเอกอยู่ไหนเอกอยู่นี่ครับอร่อย ตบมือดิเว้ย
ยังไม่ตบมืออีกตบมือ
ตบมือ ทำไม
ก็พี่ยาดับสุดไง
กันอ่ะ
บางทีเจ้านี้หมดแล้วเจ้านู้นมาขายเจ้านี้
มันทำยากนะพี่ยาเรื่องที่แบบคนขายแบบเดียวกันน่ะให้มาอยู่ด้วยกันแล้วให้รัก
ไม่ได้ปรุงแต่ง
ใช่
รับกล้องหน่อยรับกล้องหน่อยตรงนี้หน่อย ขอพักแป๊บนึงนะลูกค้า
บอกว่าอีฟิวนะเดี๋ยวพี่ยาจะไปจัดการ
พี่ยาจะลองเรียกมัน
มันดื้อ
อยาก
มันเป็นคนมือ เอาอีกแล้ว
ทำอะไรอีก
ทำอะไรอีก
มานี่
มานี่มานี่มานี่ ไปยืนตรงนู้นมันแสงดีตรงนี้ได้ นี่ควันจะหมูหมูเองเลยนะ
โอ้ย
นี่มันก็เป็นอีกหนึ่งพ่อค้าที่ต้องให้พี่ยาคอยสอนคอยเตือนคอยปราบมันอยู่เรื่อย อันนี้นะ ตั้งแต่เหยียบเข้ามาในโรงงานปุ๊บวันแรกก็ มึนจริงๆบอกว่าไม่ขายก็จะขาย บอกว่าที่ยังไม่พร้อมก็จะขาย บอกว่าเรายังไม่ทำอะไรเลยก็จะขาย ไม่ให้ขายก็ไม่ให้ขายก็จะมานอนอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปถ้าไม่ให้ขายก็จะนั่งอยู่ตรงเนี้ยทั้งวัน
วันจันทร์พี่ยาหยุดมันก็มา
มันก็มามันไม่เคยให้พี่ยาพักเลย ตั้งแต่ต้นเลย
เอาไหมมาเยอะมาเฮ้ย
พอวันแรกมันไม่ได้ขาย
อร่อย
มันก็บอกว่าผมไม่มาขายหรอกผมแค่มานั่งดูพี่เฉยๆเนี่ยทั้งวันได้ไหม อยากนั่งอยากนั่งดูก็นั่งดูไปเราก็ดูนี่มันจะนั่งได้แค่ไหน มันก็นั่งตั้งแต่เช้ายันเย็นมันก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ พอเราเลิกงานมันยังไม่กลับอีก8 โมงมันนั่งเฝ้า5 โมงเย็นพี่ยาเลิกงานมันก็ไม่กลับ ก็เฝ้าอยู่แหละพี่จะเมื่อไหร่จะให้ผมขายสักทีเนี่ย
เอาคือมานั่งเฝ้าให้ขาย
พี่ยาบอกว่าพี่ไม่พร้อมบอก ผมเอามาได้หมดแหละร่มเริ่มผมขนมาเองพี่ไม่ต้องทำอะไรพี่แค่บอกว่าผมขาย
ร้อนก็ร้อนไปนะ
แล้วทีนี้ปุ๊บ
ขอบคุณพี่เขาหน่อยดิเฮ้ย
เออ
ส้มตำกับไก่ย่างคู่กันอยู่นะ
พี่ยาก็เป็นเจ้าของก็ร้อนก็ร้อนไปเสียเลย
ใช่ แต่พอมาขายแล้วก็ไม่จบไม่สิ้น
เออ
มาอีก
ยังไงพี่ยา
คอมเมนต์มาแล้วพี่ยาพ่อค้าไก่หน้างอพี่ยาพ่อค้าไก่หงุดหงิดพ่อค้าไก่อย่างนั้นอย่างนี้ก็อีกแหละก็เดือดร้อนพี่ยาอีกแหละต้องมาอบรมบ่มนิสัยมัน
เออ
พอมาถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ฟิลทำไมไม่ยิ้มกับลูกค้าเปลี่ยนแล้วพูดจาดีขึ้นแล้วต้อง ยกโทษให้น้องเขาด้วยนะเพราะน้องเขาเป็นเด็กนะน้องเขาเป็นเด็กไงแต่เราก็ตีสั่งสอนไปแล้วนะ
กันมายมรอบหนึ่งแล้ว
พี่ยาก็ตีแล้วเตือนแล้วนะเขาก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่นะทุกวันนี้พลิกชีวิตยังไงบอกเขาไปดิลูก
คิดมากครับแต่ว่า
นี่รถก็จะหมดแล้วครับพี่
ได้
ตอนแรกเป็นหนี้เท่าไหร่
ตอนแรกเป็นหนี้อะไรคือ
เงินเดือนศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เลยนะ
พี่ยาไก่มีร้านเดียวหนูขอขายไก่ย่างไม้ละ15 บาทนะ
คือพี่ยาคิดว่าให้น้องเขาขายไปคนเดียว เพราะว่าหนูว่ารวยอยู่แล้ว พี่ยาคิดว่าหนูไปเล่นละครบ้างอะไรบ้าง
มันเลิศตรงนี้แหละเฮ้ยตบมือที่บ้าน
ตบทั้งวัน
วันแรกที่ยังไม่ได้อยู่ที่โรงงานเนี่ยขายได้วันละกี่ไม้
อยากรู้
ขายที่อื่นอ่ะ
60นี่ว่าถือว่าคุ้มแล้วนะพี่
60นี่ดีใจโอ้ย
แต่พอมาอยู่ตรงนี้ได้วันละกี่ไม้
ฮะ
2,100 ไม้ ขายได้กำไรวันละเท่าไหร่ บอกเลย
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 วันทุกวันนี้7,000
ขายได้กำไรวัน7,000ชีวิตที่แบบเปลี่ยนไหมพอมาอยู่กับพี่ยานี่เปลี่ยนไหม นิสัยนี่ดีขึ้นด้วยใช่ไหมไม่ได้เปลี่ยนแต่เงินนะพี่ยาเปลี่ยนนิสัยให้ด้วยนะแม่ค้าที่อยู่ตรงนี้จะต้องพูดต้องดีกับลูกค้าไม่ว่าลูกค้าติอะไรมาเราต้องทำให้เขาให้ได้ เพราะเรารักลูกค้าเราอยู่ได้เพราะ ได้ถ้าลูกค้าพูดอะไรเราต้องทำ พี่ยาจะเป็นคนไม่นิ่งดูดาย จะคอยมาตรวจสอบสินค้าทุกร้านเลยว่ามันดีไหมมันขาดไหมมันเหมือนเดิมไหม
แม่ร้านไหนหล่อสุดโสดด้วยหนูจอง
ฮะร้านไหนเหรอ
ร้านไหนหล่อสุดโสดด้วย
ร้านน้ำส้ม
ร้านน้ำส้มโอ้ย
เขามีเมียแล้ว
อ๋อเหรอ
ตัวแฟนมาจากไหน
เฮ้ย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  เถ้าแก่กี้พูดอย่างนี้ได้ไงพี่เอกเขาตาขวางเลยนะเฮ้ย
อะไรนะ พี่เอกก็โสดเพราะให้เลขามาย่าง
เขาถามว่าร้านไหนหล่อสุด
เออไม่
เถ้าแก่กี้บอกร้านน้ำส้ม
หล่อสุด เออ
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ต้องน้ำส้มนะครับจะไปแข่งกับเขาได้ไงเรา
พี่เอกมาสายน่ารักพี่เอกไม่ได้มาสายหล่อ
เถ้าแก่ลืมปลากระป๋องไม่ได้ขอบคุณนะ
อันเนี้ยไม่ใช่ว่าพี่ยาไม่อยู่นะ
confirm นะสปอนเข้าได้
เขาก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมกับพี่ยาพี่ยารู้สึกได้ว่าเขายังซื่อสัตย์และจริงใจ
เพราะว่าหน้าแน่นมากหน้าแน่นมากแล้วแบบไม่ร้อนด้วยนะ
เป็นเด็กที่จริงใจมากอันนี้คือ
แกสอนทุกอย่างว่าจะเป็น เรื่องการพูดหรือว่าเรื่องการค้าขายเราแนะนำแบบว่าทุกอย่างครับแนะนำแบบว่า
ปลากระป๋องก็รอ มีคนคอมเมนต์มา ปลากระป๋องก็รอ
อย่าร้องลูกอย่าร้องอย่าร้อง
เออเนี่ย
แนะนำนี้แนะนำให้เพื่อใครพี่ยาแนะนำเพื่อใคร
ใช่ปลากระป๋องก็รอเนี่ย
เพื่อลูกค้าแล้วพ่อค้าแล้วว่าเพื่อทุกคนที่มาหาพี่ญาครับ
เพราะอะไรพี่ยาถึงต้องเตือนลูกค้าแม่ค้าเพราะถ้าวันหนึ่งพี่ญาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วเขาจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองไง
รอต้องพ่อค้าปลากระป๋อง
ไป
ขอบคุณมาก ไปเฮ้ย
โอ้ ใช่ลุงบ้าง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นะคะมาดามผัดไทยนะคะเป็นผัดไทยที่อร่อยที่สุดในเวิร์กนี้แล้วก็แบบว่าสวัสดีผู้บ่าวพลนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะผัดไทยว่าแซ่บแล้วเธอให้ดูมาดามเลยนะไม่แซ่บกู
มาดาม
เตะเลยเตะ
มาดามเข้ามา
มาแล้วเอากรี๊ดตบมือมาดาม
นี่เป็นเจ้าของยาดมมาดามเก่งด้วยคุณต๊อกแต๊ก
อะไรนะคะ
เป็นเจ้าของยาดม
เอาวางขายงั้นสปอตไม่เอาไปรอเล่นเป็นเจ้าของมาดามยาดมไม่หรอ
ใช่ค่ะผลิตเยอะนะคะ
เอาจริงๆนะเธอเมื่อกี้ฉันดมเลยนะคะ อยากได้คำเดียวเลยหลงมาผัวเขา ตึ๊ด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 เริ่มหมดแรงแล้วอะไรหอมมากแม่นะคะอันนี้เราขายผัดไทยด้วยใช่ไหม
เป็นสมุนไพรไทยแท้ค่ะ
ผัดไทยเด่นยังไงแม่เห็นว่าขายดีไม่ทำไม่ทันเลย
ผัดไทยเป็นสูตร
สูตรอะไร
เป็นสูตรอยุธยานะคะใช้
อยุธยาเมืองเก่าของเราจากก่อน จิตใจอาวรณ์โอ้แม่ดูไปได้หมดเอาสูตรอยุธยา
เป็นสูตรอยุธยาเส้นจันทร์ใช้มะขามเปียกนะคะเป็นสูตรของคุณยายนะคะอร่อยมาก
อ๋อเลิศ เออแม่ สืบสานมาแล้ว5รุ่นค่ะรุ่นนี้รุ่นที่5แล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตำนานนะคะ
ใช่ค่ะ
เธอกินผัดไทยอร่อยแล้วใช่ไหมเมื่อยร้อนเป็นลมอย่าดื่มยาหม่องยาดมมาดามเก่งดมแล้วตึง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 เลยค่ะเลิศมากแม่ขอบคุณค่ะ
อันนี้สุ่มนี่เอาไว้ดักผู้ชายหรือดักลูกค้าคะ
เขาเรียกว่า สุ่มดักเงินดักทองนะคะเดี๋ยวจะส่งมาให้มาดามค่ะมาดามจะได้ถอดใส่เพชรอีกนิดนึงรับประกันได้เลยค่ะว่ามันอร่อยมากอย่าลืมผัดไทยมาดามอย่าลืมนะคะยาหอมยาดมแบรนด์มาดามวันละหลายพันกระปุกที่มาขายที่ร้านพี่ญาคนรุมมันเลิศแม่หอมมากแม่
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะเนี่ยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วขอบคุณค่ะ
ต้องเข้าแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาดามค่ะ
ก็จะมีผัดไทยเส้นจันทร์สูตรอยุธยานะคะขายถูกมาก35 บาทนะคะ ทุกอย่างวัตถุดิบอย่างดีนะคะเต้าหู้เส้น คัดใหม่สดทุกวันนะคะค่ะมีขายที่